โอ้
โอ้ยกูยังอยู่ตัว
โอเคอยู่ตัวน้อย
อุ้ยหน่อยดีกูถึก
<laughs> โอ้อีหลีถืออีหลีแนวนี่ พอผมผมใส่มาเนี่ยมันบ่ได้ โอ้ย
ใช่ละทั้งทั้งยี่ห้อมัน นี่เลย
นี่นะ
อันเดียวกัน
เลน แรน Randy Randy ครับ
แลนดี้
Randy
อืมแลนดี้
แล่นที่ เปิดไฟแล้วแล่น
แลน
สวัสดีครับผมพี่น้องวันนี้พบพอกับทีมงานอีสานออดหลอดอีกคือเก่ามื้อนี้เฮามาใส่ เบ็ด เบ็ดเอียนครับผมใส่ป๋อม ป๋อมเบ็ดป๋อมเบ็ดป๋อมเนาะ
เบ็ดปลอมปลอมเออ
เบ็ดปลอม โอ้ยบอกคือคนอุดรเนี่ยเนาะ
เออ
เฒ่าแก่เฮาครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เอ้เท่านี้ได้ไฟไหมกันทุกคนครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับผม
ลุงแบงค์เฮาครับ
ไฟใหม่
คนมีไฟ
เออ ห่าวดงๆเลยเลยไฟใหม่ คนมีไฟ
อืมเนี่ยครับเป็นของ Randy
เรียนดี
Randy ตัวนี้เป็นแสงเหลืองครับผมของ Randy คือกัน ทดลองก่อนว่า ไฟมันสีดีป่ะเนาะ
ดีเห็นบ่ดาเลย
บ่ด่าไผเนาะ
อืมบ่ คันเห็นกบนี่แปลว่าเห็น
<laughs> ฮะ ถ้าบ่เห็นเด้
บ่เห็นก็คือมืดบ่เห็น
บ่
อืม
อืมอ่ะแบตตัวนี้ แบตจาก ประเทศญี่ปุ่นเลยแบตตัวนี้
พูดน่ะ
แม่น
ปาดโธ่ ได้ใส่ของนอกที่ฉัน
<laughs> คือสิ คือสิปาดคักแท้
เออ
เฮ็ดจั่งใดล่ะหามันเบิดเราเอาถ่านบ้านเราเสียบใส่ได้บ่
มันมันเปิดได้ตัวเท่าแก
ฮะ
มันเปิดเอาทานออกได้พอดีข่อยมีไม้อันไม้แก้อยู่
ไม่แก้
โอ้กล้าคัก
<laughs> แบตเตอรี่แบตเตอรี่เขาอันของญี่ปุ่นแท้ครับตัวนี้ แบตมัน เอาละ ไปเอา
ไปไปมันสีเด็ก
มันสีดึก
อืมสีเด็ก
ไปไสล่ะบัด
ใส่เบ็ด
สิไป
<laughs> ให้พี่น้องมึงเนี่ยครับ
โอ้ยว่าแต่ถ้าอิหยังนี่ว่าแต่
ว่าว่าแต่ถุงขยะบ่
ว่าแต่ถุงขยะโอ
โอ้โห้
ย
ถุงดำถุงดำ
เบ็ดคือบ่ เบ็ดจั่งใดคือบ่มีหลักมีหยังคือบ่มี
โอ้ถุงดำแล้ว มันต้องห่อถุงดำมาแบบมิดชิดตัว ขวดน้ำเจ้าหิวน้ำบ่
อืม อืมนี่ของออมสิน
นี่ เบ็ดปลอม
<laughs> ตัวนี้เป็นหมากเบ็ดไพโอเนียครับผมเบอร์สิบหก ใส่แบบเบ็ดเบ็ดปลาเฮาธรรมดานี่ล่ะว่าสิซื้อหมากแบบแข็งๆแน่ที่เฮาใส่ดึงในหูแต่มันใส่แห้งหลายแต่ว่าเฮาใส่ในน้ำนี่เฮาใส่เบ็ดธรรมดาก็พอ
หึแต่ว่า แต่ว่ายายเลาก็ขายอยู่เดะ
บ่
สามหน่วยห้าบาท
โอ้โหนี่บ่
หมาก
โอ้มากมาก
<laughs> หมากหมากยังครับ
โอ้บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อ
ฮะ
บ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้สามหน่วยห้า
ฮะ
มันแม่นสามหน่วยเศร้าพุ่นบ่
จักแล้ว
มาก
หมาก
บ่สามหน่วยยี่สิบ
สามหน่วยใส่ยี่สิบ
บ่โอ้
<laughs> เหยื่อเฮาเป็นเป็นเหยื่อหมูครับผมกับกับผสมมันหมูนำโอเค
จะได้เอาน้ำปลามานำบ่
ลุงแม่ บ่ งวดนี้บ่ได้เอาน้ำปลามานำ
โอ้ย น่าจะเอาแก้วมานำเนาะเดี๋ยวแกเนาะ
จิ้มเลย
จูเลยเลย
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องไป
จูเลยไป
เอาใส่กันเลย เป็นไง
มันก็สิลงปองจริงๆหรอ
เออถิ่มลงปองหันละ
มันมีเนาะ
เออนั่นนั่นนั่น
ปองเนาะ มันปองเนาะ
เนี่ย
มันเป็นแป้นทั้งใส่อยู่เลย
เนี่ย นะครับใส่ลงไปเลยครับ
ปองมันแป้นอยู่ เอาเด้อลูกเอ้ย
จม ลงไป
มันบ่เร็วโอเค เอาละ
ถิ่มไว้อย่างสีเลยมั้ย
ทิ้งไว้จังซี่ละ
โอเคครับผม
คัน คันมา ย่ำมา มาย่ำคันบ่เห็นก็คือเสีย จำได้บ่ล่ะ
นี่
ป้ายยังไง
เงี้ยงขวดแล้วติ
ปกติ
กระเดิดป่ะ
คือบ่เนาะ เอาแหวกเอาภูมิใหญ่ๆเนี่ยไป นี่หลังที่สองครับ
เพราะว่ากวดไฟไปกวดไฟน่ะใส่มันสิมานนะ
โอ้
ลุงแบ่งใส่ขวดออมสินเลย
เอ้ย
ผมใส่ขวด สีน้ำเงิน
อืม
ใส่ขวดยังก็ใส่ คันถึกแม่นค่อยใส่เบิด ต้องหาเบิ่ง เอื้อนนั่นเด้นี่นั่น มันไต่เป็นแป้น เออ โอเค
ไป
ไป
นี่ครับผมของของผมนี่สีน้ำเงินเด้อ ของลุงแบ่งกันสีชมพู
บัดมื้อหน้ากันเฮาเอาเนื้องัวมาใส่บ่
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิใส่กี่ดอกสุดท้าย
โอ้เพิ่นรอกส
<laughs> ของตะแกท่ากสสีเขียว
เพราะว่ามันติดหนีหลายนะ
<laughs> มาครับเดี๋ยวผมสิลงไปหนีครับผมพี่น้อง ผมก็สิลงแบบสั้นๆแล้วก็ดุดๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ โอ้นี่ แจ๋วเลย เอามาได้ทางทางก่อนเนาะ นะหลอดเอาก็ได้ดอกครับ นี่อู้ น้ำสวยครับผมนี่มีพุ่มหญ้าจังสิใส่ลงไปเลยครับ ครั้งแรกของทีมงานเฮาสิมาใส่แบบนี้ครับผม ใส่ลงไปเลย ปลาอะไรปลาสลิดอืมปลาสลิด เห็นโตมันเมื่อกี้ครับนี่ ใส่ลงไปเลยครับเนี่ยมันหมูคือลอย โอ้ มันหมูลอยเลยพี่น้องเอ้ย ไปสร้างมัน น้ำบ่ลึกครับผมพี่น้อง น้ำมันผึ่งมามั้ง โอ้มึงครับผมพี่น้องนี่ ไฟเป็นเหล่าดีแฮง ลุงแบงลองดับของลุงแบงมา นี่นี่แสงเหลืองครับผมพี่น้อง ส่องขึ้นไป เป็นเหล่าไปสีเลย
โอ้ย ข้อยบ่เห็นหุงนำดอก
แบต แบตมันทนครับผมแบตจาก อัน ประเทศญี่ปุ่นให้เปิดแสงขาวมึงลุงแบง ฮึบอ่าเดี๋ยวผมปิดของผม
โอ้แสงขาว เออ
อ่านี่
นี่นี่นี่ก๊อกแรกเรื่องก๊อกแรก
เปิดคู่กัน อ่าก๊อกสอง
นี่ก๊อกสอง
ว่ะ
เออเออ
เออ
จังพูด ใส่เบ็ดได้ได้ไฟถือใจแฮง
พูดส่อง ส่องไปไหม
ใส่ถือเบ็ด
ส่องไปไหมเออ นะครับนี่แสงขาวครับผมพี่น้องยี่ห้ออัน
นารูโตะ
Randy
ว่าแต่นารูโตะเฮ้ย
Randy Randy
แรนดี้
ซื้อร้านเพิ่นกับ Randy Official ใน Lazada ก็มี ไฟเพิ่นขายใน Lazada ครับผมเดี๋ยวผมสิเอาลิงก์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ลองไปหาซื้อมั้ง
สั่งได้ สั่งได้
แบตแบตมันดีแบตจากญี่ปุ่น
เท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
มันมีหลายราคารุ่นน้อยก็มีนี่รุ่นน้อยไปแล้วมาให้มึง ครับมันมีรุ่นน้อยนะ
น้ำน้ำตะแกนเนาะ
อ่ารุ่นน้อยนำตะแก
ของแท้นี่รุ่นใหญ่นี่เท่าไหร่นี่
แต่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
โอ้ยคุ้มค่าเลย
แบต แบตมันดีแบตมันดี
คุ้มค่า
โอ้ยได้ไฟใหม่ถือใจจิตดีเนาะ
โอ้ยครับบัดนี้
เพราะวัสดุมันดีครับผมนี่
ใส่เบ็ดนี่หมานเป็นหมานเลยครับ
นี่ วัสดุมัน
ตกแตกบ่
ตกนี่บ่แตกครับเหยียบนี่แตกเลย
นะครับตอนนี้เราก็ใส่มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะบริษัทเนาะ
ครับผม ไก่ที่ลาดแล้ว
อืมใกล้แล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยหมูแล้วพี่น้อง
เหงื่อเฮาเหลือพอได้หมกบ่
แล้วจะว่า เหลืออยู่นะ อืม ปลาหยาพี่น้องเอ้ยระวังแต่งูเหลือกเสือกเด้อ
สุดยอดอยู่แล้วมันสิยอดสุดน้ำบ่
อืม
ฟันได้สิเบิด
โอ้ใกล้ใกล้แล้วละใกล้แล้วครับ
พ่ออาศัยเสียไปหมกเลยเลย
<laughs> โอ้ยคือจะให้มันรุดติดละหมาก
โอ้ โอ้ได้ได้หมกอยู่แล้ว
อืมก็ได้มุกอยู่ ได้ล้างมือเวลาจับดูดู
งานไปนัว
เอาครับติดตามพี่น้องเอ้ย คุณครับคุณว่าอีสานมันก็ใส่ครับ ใส่ง่ายพี่น้องเอ้ย เบ็ดเบ็ดเอียนเท่านี่ ว่ามันใส่ง่ายอย่างครับมันบ่ได้เสียบลักคือเบ็ดป่าครับ บ่อ๋อเก็บมานำไปเด้อหอยครับ ถ้าเห็นหอยเก็บมานำเนี่ย ติดตามพี่น้องเอ้ยไกลแล้วละ
อ่าแล้วครับผมพี่น้องครับ หลังสุดท้ายเฮาครับผมพี่น้องครับ เฒ่าแก่เฮาสิเป็นคนใส่เด้อ
ครับ
ธกส
ติดหนีหลาย
<laughs> เป็นยังจะเร่งใส่ธกสครับ
<laughs> มันกูยืมได้ดิ
<laughs> ของลุงแบงเพิ่นก็เร่งใส่ออมสิน
ว่าติดหนีเพิ่นหลายเด้
มันกูได้
กูได้ยืมได้
<laughs> พอได้มกอยู่ตอนนี้เหงื่อเฮาเหลืออยู่พอได้มกอยู่
อืม หอมดีเลย
หอมเนาะ
หอมหอม
ยอดเลย
นี่นะเอาในพุ่มนี่ละตะแก ถึงนี่ปวดยากติเด้อนี่นี่ปอมมัน
เอา
เออนี่ใส่ง่ายครับผม
ทกส
ทิมเปะลงไปเลยครับนี่
ใส่ง่ายเฮียต้องบ่ได้เสียบเบ็ด
แต่ล้างแรงเข้ามายามนี่ก็แสดงว่าสุดยอดแล้วครับ กระเทือกนี่ โอเคพี่น้องครับไฟเฮาเป็นเหล้าดีอยู่พี่น้อง
โอ้ไฟแน่นอนนะ
นี่ของตาแก่นี่ห้าวัตต์ครับผม ตัวนี้มันเป็น รุ่นสิบวัตต์
โอ้ยแค่ละตาดี
สิบวัตต์
บ่ครับ
ทำนั้นเราก็เห็นหงเลยนั่น
มันบ่แม่น มันหาวัดแล้วมันเห็นบ่หลายคือสิวัด
<laughs>
สิวัดแล้วมันมันไกลกว่ามันโดดเด้
นี่
โอ้มันหนักโพดบ่
มันหนักกว่า
นี่ ของลุงแบงนี่สิบวัตต์ตัวนี้ก็สิบวัตต์คือกัน แต่เป็นแสงเหลือง
เพิ่นเราให้เข้ามาใส่ มาหาอยู่หากินดอก
ครับ
ตัวใดมืดแล้วก็ให้เปิดแจงมันสิแจง
มันมืด
มันมืดก็เปิดเอา
<laughs>
คันมันมืดแล้วมืดแล้วว่าให้เปิดเนาะ
เออให้มืด
อ่า
คันมันแจ้งประหยัดก็ปิดไว้
เปิดเอา เออ
อืม
โอ้
ไปตีมัน
ไปเดี๋ยวค่อยให้มายามกัน
เนี่ยอะไร อืมไป
เพิ่มพลังก่อน
โอ้ กี่เขาแล้วตีเนาะ
กินข้าวแล้ว เพิ่มพลัง
กี่เขาแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปย่ามเบ็ดเอียนกัน เบ็ดเบ็ดยังก่อนนะ
เบ็ดปลอม
ปอม เบ็ดปอม
แต่เอาขวดเฮ็ด
เอาบอกพี่น้องเนี่ยลุงแบ่งอยู่
เป็นหยัง
อันตะกี้ตะกี้บ้านเกิดบ้านเกิด
อยู่อุดรครับ
อุดร
อำเภอสร้างคอม
ตำบล
ตำบลบ้านโคก บ้านดอนบาก
บ้านโนนบาก
บ้านดอนบาก
โอ้ โอเค เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นทางทางผุนเพิ่นหลายเพิ่นอยากหูคือกันเพิ่นว่าจังได๋จังได๋ เอ้าโอเคครับผม ไป
เอาละครับพี่น้องเอ้ย เอาเข้ามาแต่เวลายามเบ็ดเนาะมันเนาะ หลังแรกแหงมันก็บ่ผ่านแล้วพี่น้องเอ้ยหลังบักทกสนี่ก็ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม ไปยังไงครับคุณ เห็นลุงแม่ เอาแล้วบ่ เอาแล้ววันนี้ครับผม
แม่นบ่
โอ้ยมันสงสัยมันมันผ่านหลังธกสมาที่นี่
สงสัย
โอ้ยทก
ออมสิน ออมสินเลยกู้ง่ายกว่า
โอ้ยธกสบ่ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย
ออมสินเลยกู้ง่ายกว่า
บ่
อืม ธกสเจ้ามันกู้ยาก
ใช่
อืมนี่ดิ หัวเสียบน้ำเลย หัวเสียบน้ำเลย
เอาสิน
ออมสิน
เอาแล้ว
อืม บอกแล้วหัวเสียบน้ำเลย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยพี่น้องเอ้ย อืม
เอาแม่แม่
แม่
แม่เบิ้งเบิ้ง
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ลุงแม่งตัว
แม่น แม่น
ตัวกันบ่เนี่ย
กันบ่
แม่น นั่น
อุ้ย
นั่น
ตึงตึงตึงเนี่ย
นั่นนั่น
บ่แม่นถุงงูโป่งอันนี้งูป่าบ่
นั่น บ่ฮู้กัน ไล่เบิ่งไล่เบิ่ง
ตึงตึงตึง
ไล่เบิ่งไล่เบิ่ง เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
นั่น
สูสูมือสูมือ
นั่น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 
เอาแล้วเอาแล้ว
สูสูมือเท่าแก่นี่
นั่น บ่นั่นนั่นอุ้ย
นี่นี่นี่
เนี่ยอี
สูมือสูมือ
เนี่ยอีสูงมือ
นั่น
โอ้
นั่นนั่น
อุ้ย
ยโอ้ย
นั่น ว่าแล้วมันมาเท่ากับออมสิน
เดี๋ยวเห็นแห้งเลยเท่
นั่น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 
เอาเลยเอาเลยวู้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 
เฮ้ย
วู้มันติดรุ่นเฮ้ยลุงแบงดึงใหม่บ่
เฮ้ย
ดึงไหมดึงไหม
อืม
โอ้สูมือครับ
เอาพี่น้องไปก่อน
เสร็จละ
โอ้ย เสือกเสือก
โอ้หมอหอยเอาหมอหอยเนี่ยหมอหอย
เสร็จละเสร็จละ
ใส่โอ
นั่นนี่ลงไปนี่
้ย
โอ้ยบ่หอยคนตัวนั้นโอ้ยหอยเน่า
หอยนวลผมไงนี่โอ้ยหอยเราโอ้
โอ้ ย
ย
โอ้ยตัวกันดอกหอยเน่าโอ้ย
หึ
เสร็จละไปเสร็จละ
หลุดบ่หลุดบ่ลุงแม่งตามสายนี่
โอ้
โมเมนต์ไปของอันนี้อยู่บ่
เอาเร็วกัน
อยู่บ่อยู่บ่เนาะ
อยู่บ่อยู่บ่อยู่บ่ แต่มัน
อยู่บ่เนาะ
มันตึงบ่หันมันดึงดึงอยู่บ่
มันมันสูมือเลย
โอ้ยสือมืออยู่อยู่ซะนะ
สูบ่ลุงแม่ ปล่อยปล่อยมึง
ฮะ
มันรุดหรอบ่เจ้าเฮ็ดคอยหัวคอยรุดดิ
เอาแล้ว
เอามาเด้อ
เฮ้ย
เสร็จละพี่พี่
ว้าย
โอ้ย
เอาพี่เอาพี่
ทกสบ่ผ่านเอาแล้ว นี่บ่
เฮ้ย โว้
โอ้
ย
ย
หลุดเลยพี่น้องเอ้ย
หลุดหลุดอีหลี
ไข่เผ็ดเฉย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยย้อนบ่หอยเน่านี่บ่
อืม
ออมสินกับบ่ผ่าน
อุ้ยหลุดเฉย
หลุดเฉยเนาะ
โอ้ย
ตายตายตาย้
เอ ย หลุดเลยพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่เงี้ยน้อยๆ
โอ้ย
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 ขายเสย
คือไข่เลยวะ เส้นละเงี้ยได้ห้องปัน
เฮ้ยจะโหลดผลแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี้ยก่อน
โอ้ย
โอ้ย
ตายเออ
เอ๊ะ
โอ้นี่นี่นี่
โอ้ย
ถือมาเดี๋ยวไปเอาเนี้ยมาให้
เอาใส่ เอาใส่นี่คือเก่าละ
โอ้ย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  โอ้ย
โอ้ย
รุดซ้ำ
นี่เด้ของหน่อยๆเนาะของหน่อยเนาะ แต่ของใหญ่ของมันสิบ่หลุด
โน่ ไอ้ซื่อๆก็รู้
อืมไอ้สิก็หลุด
ตายอุ้ยเบ็ดลาย
ฮะ
เบ็ดไปเลย เบ็ดลาย
อืม
เบ็ดโกบไปเลยโอ้ยได้เลย
เสียดายเลยพี่น้องเอ้ย
กูเลยเห็นมัน
หลุดแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ไปใส่ดอกอยู่แถวนี้ละเดี๋ยวก็มาคือเก่าละ ติดตามกันด้วยพี่น้องเอ้ยเราใส่อยู่ก็รอๆกันนี่นะครับ แล้วก็เสือกตึงหรือเสือกเข่ง
แต่ว่าบ่สูมือ
หือ เสือกตึงหรือเสือกเข่งมัน
อีกระปูที่เอาไป
หือ
นั่นนั่นแต่มึงเนี่ย มันคือบ่ถอย
มันมันเกี่ยวเลยที่นั่น
เอากระจกเลยทีเลยนะมันจะค่อยแน่ใจดิจกเลยดิ
นอ เออ จกโลด
จกโลด เอาเลยพี่น้องเอ้ย
คนมัก
จกอย่างเดียวแล้วมัน
แป้นจางปางโอ
เอาเลย โอ้้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
ว้า
โอ้ ย
เฮ้ย
เง
เอ
ยอุ้้ย
ย ของแท้พี่
งูป่า
ของแท้
น้องเอ้ย
ของเทียพี่น้อง
งูป่า
โอ
เอ้้ย
ย
โอ้ยตัวนั้นบ่แม่นงูป่าจะบ่คือกันบ่
โอ้ย
เอาขึ้นไป
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
ไปโกกไปโกกเอาไปเอาไป
โอ้ยไป ขึ้นไปไปไปมันเด้อมาดิ้
โอ ย
ไปไปพี่น้อง้
คิดตันโอ ย
โอ้ย
คิดตันหมาแดง
หมานงูหมานงูเลยพี่น้อย
โอ้พี่บ่ายยังมากิน
กินหมู
ฮะ
งูกินหมู
งูกินหมู
งูงูอยากกินหมูเนาะ
โอ้ย
ตัวบ่ไง มันตายแล้ว
ตายเนี่ย อ้วนนี่เลยเนาะ
เอาบ่เถอะแก
ใช่ครับ
เอาบ่ เอาบ่ป่าเอางู โจมีแล้ว เศร้าเบิ่ง
มันงูอีกแล้วบ่ นี่อะไรครับคุณ ดูดูดูพี่น้องเอ้ย มันเป็น ฮะ โอ้โอ้ยหลุดสินี่ ตัวนี้แสดงว่า
หมุนติ้วๆเลยเอียนตัวนี้
เอียน
แต่ว่าหมุนคักเลย
โอ้ย โอ้ยครับมึงแต่พี่น้องเอ้ย
อยู่อยู่อยู่
เอา
อยู่พูดพูดพูด
ใส่ใส่ใส่
โอเค
พูดอยู่อยู่
ไอ้ยา
ใส่ใส่เดี๋ยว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 
จังกึ่งจังกึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
พูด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 
พูดนั่น
พูด
ใส่
พูดพูดในน้ำพูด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 
โอ้ โอเคอยู่ ตัวนี้เอ้า โอเคอยู่ได้ล่ะ โอ้ เอาแล้ว ออมสินทำงานแล้วเว้ย
ตายไปอยู่เนาะ
เหลือเหลือกระป๋องเขียวป่ะนี่
ฟองเขียวก็ได้ไปแล้วตัวนึง งู เฮ็ดจังได๋สิปลดได้ป่ะเอาแล้ว
มันกินลึกว่ะ
มันบ่มันบ่ลึกๆเดี๋ยวมันเข้ากล้ามมันเลย
เอาคอยปลดเอาเอาเดี๋ยวขอปลดก่อนครับผมพี่น้องครับ
เนี่ยก็
หัวเสียบเพิ่นว่า
คิดตั้นหัวเสียบ
คันได้หัวเสียบแล้วอุ้ยมีแห้งเลยเลย
บ่มันเมาบ่ครับ
จังสงสัย เพิ่นไปซิมก่อน
เพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
ให้เจ้าของเพิ่นไปซิมก่อน
คลิปตันหัวเสียบเพิ่นว่า
เพิ่นสิตีตื่นได้บ่
น้ำเข้ามา
โอ้ยเสียบยังสิเสียบแนวนั้นโอ้ย
อันเสียบเสียบรอรอรอมัน
โอ้ย
น้ำเขาน้ำเขาพี่น้องเอ้ยมันหนักหัวเนาะน้ำมันเขา
พอถึงหน่อย ไอ้ตัวเดียวสิละคืนนี่
สอง
สองตัวครับ มิ่งได้
รุดรุดเนาะ
เดี๋ยวว่ามันรุดหลายหลังแฮง เดี๋ยวติดตามเมืองมือเสาร์ครับผมพี่น้องครับ ไป
เอาไปหมกเนาะ
หมกอิ่มอยู่หรอก อ่ามื่อนี้เศร้าแล้วครับผมย่ำ เบ็ดป่อมกัน บรรยากาศยามเช้านี่ครับผม อยู่ข้างคู่หนอง คู่ข้อง อีสานเขียว เป็นแหว่งเหงื่อยังอยู่เป็นเหงื่อคือเก่า
เหมือนเดิม หมูยังเป็นตอนนั้นบ่อน้ำจิ้มมาเลย
โอ้
คิดตันมันบ่ใครมาอ้าว
บ่โอ้นั่นหัวสักอีกแล้ว
โอ้มันหลากไปไกลนั่น
หัวสักอีกแล้วลุงแบง
อ้อมสินเห็นเอาก้านนี่เลย
โอ้มันละมักอ้อมสินเนาะ
อ้อมสินเอาก้านเลย
หัวสักหัวสักกี่ดี
โอ้โห
พูด
โอ้ โห
ผมโอ้ยไปเกาะแล้วมั้ง
เกี่ยวสิ
เกี่ยวซื่อที่นี่
ใส่ตัวมัน
พูด พูดแล้ว
เฮ้ย มันเกี่ยวไว้ปองเลย
เบาๆแบบนี้ยานบ่อยู่อยู่
อยู่อยู่
ฮะ
อยู่อยู่
มา
อ้อมสินบ่ผ่านนะ
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
มันมันบ่ได้เกี่ยวกับออมสินดอก มันเกี่ยวนำคนใส่นั่น
โอ้ ตัวน้อย
อุ้ยหน่อยดีกว่าถึก
<laughs> เช้านี้มื้อคืนก็ดังนี่เนาะ ไปชมหลังต่อไปครับ อืมเสียบลุงแม่งตัวนี้ คิดตัน หัวเสียบเลย โอ้ยถือเลยลุงแม่ง ถือ เห็นหัวโตมัน โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ อายขอล้อ นี่ โอ้คิดตันทำงานเอาไว้
บ่ กำลังเฮ็ด
โอ้ยตัวใหญ่
กำลังคือพอติเนาะ
ตัวใหญ่เติบ
อุ้ยเฮ็ดจังได๋สิปลดเอาบัด
โอ้ปลดง่ายอยู่แต่ละ ทำงานอะคิดตัน มันปลดยากเนาะ บรรยากาศ นี่ครับหกแห้ง โอ้
โอ้ใหญ่
นี่ตัวนี้ไง
โอ้ยตาบอดข้างหนึง
อีหลีบ่
อืม
โอ้เฉพาะดอกมันถือ
นั่นโอ้ยตาบอด
<laughs> โอ้ตาบอดมันสิกินถือบ่
มันเอาปากกินมันเอาตากินมันต้องกินนะ
<laughs>
เย็นตาบอด
ถ้ามันถือออมสินนี่เอียนตาดีเนาะ
ตาดีเดี๋ยว มันว่าจะเป็นนี่มันตาบอดเด้อ
<laughs> เฮ้ยกินลึกบ่
นี่
บรรยากาศทุ่งไร่ท้องนา อู้ เอ้แถวนี้คือบ่ค่อยมีเสียงนก ออมสินหัวเสียไปแล้วครับผมพี่น้อง เสียบเกเรเสียบเกเร เสียบเกเรเลยหัวเสียบเกเร อยู่ไหมอยู่ไหม พูด อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ มาลุ้นกันครับ
นี่คือขึ้นฝั่ง
อืมแมงขีดก็เลยหน่อยพ่อดึง
เอาเขาหู
เขาหูเฉย <laughs> เออเย็นใหญ่ป่าวะ
เจ้าเบิ่ง แม่นบ่เจ้ามาคนมาหู
โอ้ ดึงค่อยๆเลย
เขาหูแม่นบ่ มาแล้วมาแล้ว หลุดบ่เนาะ หลุดบ่เนาะ
ดึงค่อยๆเลย อียะ
โอ้โห
โอ้ ย
เอาหู นั่น โอ้
ผ้าเขาหูเสยเออติด
อุปกรณ์หน่อยๆ
เกาะข้าง
อยู่เฉย
เกาะข้างมัน สุดยอดเลย นี่มาหน่อยมามา อยู่เทิงเทิงอยู่เทิง ไปขึ้นเทิงขึ้นเทิง
ออมสินนำไปอีกแล้ว
โอ้ใส่อีจูคือถือดีเนาะ อีจูไปใส่ได้เป็นเลยเป็นเป็นเลยเลย
ที่จู่มันเป็นเหยื่อดีๆนะ
แล้วก็ขีดตะโรยเอามาหอยทุบ โอ้ย
ยอมมัน ยอมมันเอียนเลย
มันวิชาดีเนาะ โอ้
มันคายออกได้เสยเบ็ด
สุดยอดเลย หลังนี้ก็เสียบเพิ่งแบ่งว่าหลังทางหน้าก็เสียบครับผม อืมมีปลาผักปอดมันจังตัว อืมอืม เป็นตาบอยู่แต่เนาะ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม ฮึบฮึบ
อย่าแต่ว่าอยู่เลย
ฮึบ จกครับจก
บ่อยู่เว้ย
โอ้
บ่อยู่หน่อยสติ
โอ้ บ่อยู่หน่อยสติอยู่นะ
นี่เจอบ่ออมสิน
อืม โอ้
ทำงานนี่แล้วตัวที่สามเลยตัวที่สี่
ของ ของผู้เฒ่าได้แต่ไหนน้อยๆ
อุ้ยทำนี่ล่ะเขากินแต่ของหวานๆอ่อนๆนี่ล่ะ
โอ้ย
นี่กระดูกอ่อนๆอย่าไปกินตัวใหญ่ คนเฒ่าเขากินอ่อนๆตัวเห็นบ่เขาว่า
อืมเขียววะดิ
อืม
<laughs> มาพี่น้องเมืองหลังนี้กัน หัวเสียบเลยอู้ พันเขาปลาแล้ว เฮ้ยไหนล่ะ
อืม อืม เสียแท้บ่
อยู่
ยัด
อยู่คือกัน
อยู่อยู่
นี่
โอ้ เป็นว่าตัวผู้เฒ่ากินตัวหน่อย
<laughs>
โอ้
โอ้ก็อยากกินตัวอ่อนๆเนี่ยคือกันเนาะ
คนเฒ่าคนหนุ่มยังกินตัวหน่อยอยู่ นี่นะมันหวานดิ
<laughs> เมื่อคืนผาดเมื่อคืนหลุด
เย็นนี่ของอุ้ยเลี้ยวโทรบาทตัวนี้ จูดพี่ ได้หาตัวเนาะ เห็นปะ
เฮ้ย
ได้หา
โอเคครับผมพี่น้องผ่านอยู่ เบ็ดเอามาหน่อย
ห้า หกกับหมูขึ้นตัวหนึ่ง
อ่า
ถ้า ออมสินเอาไปสี่
ไปครับผมพี่น้อง
ถือว่าผ่าน
คลิปนี้ถือว่าผ่านครับผมเบ็ดเฮามันยี่สิบกว่าหลังเนาะ
ยี่สิบห้าลังได้
ยี่สิบห้าหลัง
ได้เอียนหกตัว
โอเคอยู่ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวมาใส่ใหม่ คลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้ในซ้ำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เนี่ยว่าจะเอียน <laughs>